อันนี้เป็นโครงการส่งเสริม เด็กด้อยโอกาสให้มีรายได้ระหว่างเรียนในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ นะคะซึ่งเป็นโรงเรียนประจำ เด็กเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของงานอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและเป็นการฝึกอาชีพเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพด้วยนะคะ ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราก็ใช้ธรรมะเข้ามาช่วยในเรื่องของการมีสมาธิ นะคะเมื่อเด็กเกิดสมาธิเสร็จปั๊บเด็กก็จะมีปัญญาเมื่อเด็กเกิดปัญญาแล้วเด็กก็จะมีความคิดสร้างสรรค์งานที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของงานศิลปะหัตถกรรมนะแล้วก็ เป็นการฝึกทักษะฝึกสมาธิเพื่อเอาเวลาที่เหลือจาก การเรียนแล้วมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพื่อที่จะนำงานตัวนั้น ให้มามี เกิดทักษะแล้วก็มีรายได้นะคะ
เด็กที่ฝึกอาชีพนี้กว่าจะได้เป็นงานออกมาแต่ละชิ้นนี่ต้องใช้ความอดทน แล้วก็ใช้ความสามารถ แล้วก็ต้องมีสมาธิสูงนะคะ มันจึงทำให้เด็ก ที่เรียนอาชีพนี้มีความอดทนนะคะ คุณธรรมนะคะ ในเรื่องของความประหยัดความซื่อสัตย์ความอดทนนะคะได้หมดเลยค่ะแล้วก็มีวินัยนะคะมีวินัยในตัวเองตรงต่อเวลาได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ก็ได้คืออาชีพใช่ไหมคะอาชีพที่เราสอนไปก็สามารถเอาไปใช้ที่บ้านได้หรือว่าจบม หก ไปแล้วก็สามารถที่จะใช้ ในการประกอบอาชีพหลังจากเวลาว่างของเราได้
รู้สึกชอบค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ปานีตแล้วก็ทำให้เรามีรายได้เมื่อเราจบไปแล้วค่ะ ได้ฝึกสมาธินะคะ แล้วก็ได้ความอดทนค่ะ ตรงต่อเวลาความขยันค่ะ
กิจกรรมลูกเสือนะคะก็จะให้ไม่ว่าจะเป็นความสามัคคีเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มแล้วก็มีความสนุกสนานล่าเริงและยังมีสาระอีกด้วยค่ะ คุณธรรมนะคะกับลูกเสือสามารถบูรณาการได้นะคะคือถ้าทุกคนยึดหลักกฎสิบข้อของลูกเสือและคำปริญาณนะคะก็สามารถที่จะ มีคุณธรรมอย่างเช่นนะคะดิฉันขอยกตัวอย่างข้อที่หกที่บอกว่าลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ค่ะ
กิจกรรมในช่วงบ่ายส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมเตรียมความพร้อมและกิจกรรมการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระต่างๆ สิบห้านาฬิกาเป็นชั่วโมงวิถีพุทธซึ่งเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนซึ่งแต่ละชั้นเรียนก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปแต่มีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือการมุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม อย่างเช่นวันนี้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หกได้จัดแสดงละครส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในชื่อเรื่องกิ่งไม้ของแม่เราไปดูฝีไม้ลายมือในการแสดงละครของน้องๆกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะแม่
เมื่อละครจบนักเรียนที่ได้รับมอบหมายในการทำกิจกรรมวิถีพุทธในวันนั้นจะสวดมนต์และนั่งสมาธิร่วมกัน ก่อนที่จะแยกย้ายกลับเรือนนอนเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมเรือนนอนของตนเองและแยกย้ายไปทำกิจกรรมต่างๆตามกลุ่มอาชีพตามความถนัดเช่น ดนตรีและกีฬา
ถ้าพูดถึงเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับสำหรับนักกีฬานะครับผมอาจารย์เล็ก ทุกครั้ง ที่ทำการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นหลังจากซ้อมเสร็จแล้วนะครับนักกีฬาจะต้องมาประชุมกันเข้าแถว นะครับหลังจากซ้อมมาเข้าแถวร่วมกันทุกคนนะครับตั้งแต่นักเรียนชั้นนักกีฬาชั้นม หนึ่ง จนถึงนักกีฬาชั้นม หก นะครับ นะแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้ฝึกสอนผู้ควบคุมทั้งครูหอด้วย ก็จะ สอดแทรก เรื่องระเบียบวินัยสอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรม นะครับว่าเราเป็นนักกีฬานะครับ นะเราต้องอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบนะครับแล้วก็คำว่านักกีฬา นะครับต้องมีการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ น่าจะสอดแทรกสิ่งเหล่านี้ตลอดนะครับความถูกต้องตามกฎตามระเบียบวินัยเนี่ยนะครับให้เป็นตัวอย่างพยายามประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่นให้ได้นะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาน้องๆนักเรียนทุกคนเข้าแถวเช็คจำนวนและรายงานต่อครูเวรประจำวัน รับประทานอาหาร หลังจากนั้นเป็นเวลาส่วนตัวที่น้องๆจะได้ทบทวนบทเรียน
คือพอเราเลิกเรียนเสร็จมานะคะ เราก็จะไปรับประทานอาหารที่โรงอาหารใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะรวมตัวกันพัฒนาหอที่หอนะคะ พอพัฒนาเสร็จนะคะ พวกเราก็จะรีบอาบน้ำค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาทำการบ้านบนหอค่ะ แล้วก็ทบทวนบทเรียนค่ะ ก็ถ้าการบ้านเยอะจริงๆนะคะ ก็ประมาณสามทุ่มค่ะ แต่ถ้าไม่เยอะก็ประมาณสองทุ่มแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนอนค่ะ
ยี่สิบนาฬิกาจะเป็นเวลาสวดมนต์ทำสมาธิ รับการอบรมจากครูประจำเรือนนอนและหัวหน้าเรือนนอนก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำกิจกรรมในหนึ่งวันของน้องๆนักเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรี เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมทุกคนต่างพักผ่อนเพื่อตื่นขึ้นมาพบกับรุ่งเช้าของวันใหม่ต่อไป
ผลที่เกิดกับลูกที่มาเรียนโรงเรียนนี้สิ่งที่ได้นะคะ ด้านคุณธรรมก็มีวินัย หลังจากที่อยู่บ้านแต่ก่อนนี่ไม่เคยตื่นเช้าก็ตื่นเช้า ตื่นขึ้นมาทำงานช่วยพ่อแม่ มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็รู้จักสัมมาคารวะ ไหว้พ่อแม่ รู้จักไปทำบุญที่วัด
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีนะคะเริ่มแรกนะคะก็ท่านผู้อำนวยการได้รับนโยบายนะคะจากกระทรวงสาธารณสุขว่าให้นำให้จัดโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนนำร่องในเรื่องโรงเรียนวิถีพุทธนะคะจากนั้นผู้อำนวยการก็รับนโยบายมาแล้วก็ได้มาดำเนินการโดยเริ่มแรกก็ได้ส่งครูและบุคลากรจำนวนสี่ท่านไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนหนูน้อยแล้วก็โรงเรียนรุ่งอรุณที่กรุงเทพมหานครนะคะเสร็จแล้วก็กลับมาวางแผน วางแผนดำเนินการว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำอยู่แล้วเราจะทำให้วิถีพุทธที่มีอยู่แล้วเนี่ยเป็นวิถีพุทธที่มีการพัฒนาขึ้นได้อย่างไรก็เลยมาดูบริบทของโรงเรียนในเรื่องของอาคารสถานที่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของบุคลากรครูนักเรียน แล้วก็หลักสูตร ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคก็มีแน่นอนแต่ว่าปัญหาอุปสรรคนั้น เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะโดยเริ่มแรกทุกคนจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะการที่เรานำโรงเรียนวิถีพุทธเข้ามาสู่โรงเรียนเนี่ยเราจะทำตัวอย่างไรเราจะเริ่มต้นอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรกับนักเรียนและนักเรียนของเราจะเกิด คุณธรรมจริยธรรมเป็นวิถีพุทธได้ดีอย่างไรตรงนี้ทุกคนหนักใจค่ะแต่เมื่อมีการวางแผนร่วมกันแจ้งให้ทุกคนรับทราบร่วมกันแล้วมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานแล้วเราก็ค่อยๆดำเนินงานมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ที่เราเน้นจริงๆก็คือคุณธรรมสามประการก็คือ วินัย อดทนเคารพ นะครับ ซึ่งคุณธรรมทั้งสามประการนี้ก็เราลด คือลดระดับความเข้มของหลักไตรสิกขาในพุทธศาสนานั่นแหละครับก็คือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งคุณธรรมสามประการนั้นก็ สร้างคุณธรรมสร้างคุณสมบัติให้กับเยาวชนเป็นคนดีมีความสุขและเก่ง ศาสนาพุทธจะเน้นการปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีนะครับ คือทุกอย่างลงที่ปฏิบัติถ้ารู้หลักธรรมคำสอนแต่ไม่นำไปปฏิบัติ มันก็เปล่าประโยชน์ก็ใช้หลักหลักการนั้นมา แล้วก็คุณธรรมสามประการที่ว่านั้นเราก็ลงสู่วิถีชีวิตประจำวันของนักเรียนตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งเข้านอน แล้วก็ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาต่างๆ เราก็ใช้คุณธรรมสามประการนี้ ลงสู่ กิจกรรมการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระอย่างเป็นระบบ นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ ร่วมมือกับองค์กรสถาบันและก็ชุมชนในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกๆในโรงเรียน
จากภาพกิจกรรมของนักเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีที่นำเสนอผ่านสายตาทุกท่านแล้วนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตจริงของครูและนักเรียนที่นี่ซึ่งดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดปีการศึกษา
ครูที่นี่ให้วิชาความรู้และให้วิชาชีวิต ความรัก ความเมตตาและความอบอุ่น ซึ่งการให้วิชาความรู้และวิชาชีวิตนั้น จะขาดเสียไม่ได้เลยก็คือคุณธรรม ไม่ว่าคุณธรรมจะนำความรู้ หรือคุณธรรมจะนำความคิด คุณธรรมย่อมมีความสำคัญลำดับแรกอยู่เสมอ ตามที่พระบรมครูของมนุษย์และเทวดาได้ให้หลักในการศึกษาสามประการคือ ศีล สมาธิ ปัญญาครับ ในการปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน ด้านวินัย เคารพ อดทน ให้กับนักเรียน โดยการใช้สื่อกลางในการใช้ และการดูแลรักษาปัจจัยสี่ในชีวิตประจำวันของนักเรียน น่าจะส่งผลให้สังคมไทย ได้สมาชิกที่เป็นคนดี มีความสุข และเป็นคนเก่ง ตรงตามจุดหมายของหลักสูตรในที่สุดครับ
พวกเราสองคนขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีขอกราบขอบพระคุณพ่อครูแม่ครูทั้งในอดีตและปัจจุบันซึ่งได้ให้วิชาความรู้ความรักความเมตตาความอบอุ่นให้วิชาชีวิตกับเด็กด้อยโอกาสมาณโอกาสนี้ค่ะ
อยากจะบอกเรารักครู คุณครูกระดาษ